อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม เอ ดี เอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็มาอยู่กับ Eland'orr โนหนึ่ง นะ ไม่ต้องพูดนะครับ ก็รู้นะครับว่าใครโนหนึ่งนะ โอเคกูโม้อีกแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็จัด Eland'orr กันหน่อยนะครับผมเออก็ผมตอนนี้กำลังหัด Eland'orr อยู่นะ รู้สึกแบบอยากเล่นให้เทพๆนะครับ เพราะว่าเล่น Eland'orr ไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเค ก็ มาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมจะเล่นได้ไหมนะ เออ ก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับ ถ้ามีวิธีการเล่นโหดๆกว่านี้นะครับผม เออ จัดไป มีเทคนิคอะไรก็สอนผมหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวได้ทำคลิปมาให้ดูกันนะครับ เว้ย ไอ้ฟาเรนห้าวเกินนะ เอาตาย เอ้า เฟิร์นผัด อะไรครับเนี่ย แล้วกูได้ฆ่าได้ไงก่อน <laughs> เล่นได้นะ นี่ครับ ulti พุ่งเข้าไป skill หนึ่งไล่ตี ตี ตี รอดยาก เอ้ย มันดูมันลำดิ <laughs> อ้าว โอเค ก็อย่างเอานะครับ ก็ส่วนตัวผมจะเน้น skill สองนำนะครับ ถ้าใครเล่นไม่เป็นผมแนะนำให้ใช้ skill สองนะ เราจะเล่นพิ้วๆเหมือนคนตึงๆเขามันก็ยากนะครับ ถ้าอัพ skill หนึ่งนำเนี่ย skill สองมันมี damage นะครับ มันสามารถปิดสกอร์ได้ เอาไว้ last shot ก็ได้นะ เออ ก็แนะนำเรื่อง last shot แล้วกัน มันเป็นงานถนัดของพี่นะครับ <laughs> โอเคครับ จังหวะนี้เราก็เวทนะ ผมได้มังกรมาแล้วนะ ผมก็เวทแล้วก็ไปฟาร์มต่อดีกว่านะครับผม เล่นได้ปะเฮ้ย เฮ้ยแม่งแปะโดนอีก แล้วไงอ่ะ พุ่งตาม แตกไปนะ ตาย เฮ้ย โอ้โหไม่ได้ มาดิ เออใจเย็นครับพี่ชาย ตอนนี้ผมจะเล่นลำบากตรงมีบอนนี่นะ ไม่ได้กลัวล็อกขาหรอก กลัว skill ulti มันมากกว่านะครับ เวลาเราแบบยืนยิงฟรีในวงอย่างเงี้ย มันล็อกมันระเบิดบึ้มแล้วเราโดน stun อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะลำบากเรานะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็น่าจะค่อนข้างตึงมือหรือเปล่า ถือ จริงๆผมก็เล่นป่ามาหลายตัวนะ คือก็ไม่รู้ว่า Eland'orr เนี่ยจริงๆแล้วมันแพ้ตัวอะไรหลักๆอ่ะหลักๆผมเล่นมาถ้าเป็นป่าด้วยกันเองก็คือด้วง ลิง แบทแมน อะไรอย่างงี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็แก้ได้ด้วยรองเท้าแบบ Sonic Boot อันเดียวอ่ะ เออ มันก็สามารถสวนได้ละนะครับ มี Diminisher อีกนะ ดาบอึดแล้วแต่ว่าใครจะออกเลย แต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ลองออกนะครับ เดี๋ยวลองฝึกเล่นไปก่อนนะ ผมจะไปปั๊มฟอร์เรนรัวๆแล้วกัน ตามหลักสูตรของ Eland'orr โนหนึ่งนะครับ เออ ไม่รู้หรอกใครโนหนึ่งโนสองอ่ะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมมาแทนที่นะ <laughs> ขี้โม้จัด ผมเห็นบางคน คือ เออ ใจเย็น เฮ้ย เราเรียก เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน wave เนี้ย wave นี้เล่นได้ครับ wave wave นี้ wave นี้แล้วก็ไดป้อมนะ เราก็ปล่อยเลน carry เขายิงกันไปเลยนะครับ ยังไงทีมเราก็ไหวอยู่แล้ว เราต้องเชื่อมั่นในทีมนะ แต่ตอนนี้ทีมเราตายหมดแล้วนะครับ เหลือผมกับลอเรียสองตัว อะไรเชี่ย แกก็แตกอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเจริญพรญาติเยอะ โอเค น่าจะต้องเสียมังกรหรือเปล่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ทำอะไรกันจ้า อ่ะไม่มีใครตีด้วย กูเปิดเลย ผมไม่สนนะ ผมไม่สนนะ มาดิ ตีรอเพื่อนหน่อย คีล่าเขาน่าจะใกล้ตายนะ ผมว่าเขาเลยกลับบ้านนะครับ ไม่ได้มองนะเมื่อกี้ โอเค เล่นได้เปล่า ผมมาอยู่ โอ้โห ไอ้เชี่ย นี่แหละครับ นี่แหละครับ ที่ผมบอกนะว่าแบบ ผมไม่ชอบบอนนี่ตรงนี้นะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะเฮ้ย หวัดดี โอ้ เฮ้ย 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 ใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนฝูง ถ่ายเลย ก็ Eland'orr นะ ถ้าใครสามารถ อ่า จำได้ว่า skill สอง อยู่ตรงนี้แล้วจะผีเสื้อจะไปตรงไหนนะ ถ้าใครสามารถจำได้ทั้ง map นะ คือแบบว่าอันนั้นคุณคือ main เลย ผมบอกให้ มันจะทำให้เราพิวขึ้นนะครับ เวลากด skill สองปุ๊บเราโดดไปได้เลย เราไม่ต้องแบบรอ ไม่ต้องแบบรอผีเสื้อมันบินวนแล้วก็ค่อยแบบลงไปอะไรเงี้ย เรากดปุ๊บเราไปได้เลย แล้วก็ผลักออกมาให้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ เออ เดี๋ยวต้องไปฝึกก่อนนะครับ เชื่อไปตอนนี้สกอร์ผมมา สามศูนย์ ไม่ค่อยได้ค่าว่ะ แต่ก็ถ่ายบ้านไปหมดแล้วนะตอนนี้ ก็ถือว่าเราทำหน้าที่ได้ดีนะครับ เรื่องการถ่ายบ้านนะ Eland'orr มันตัวถ่ายบ้านอยู่แล้วนะครับ มาดิ เฮ้ย โอ๊ย คีร่าน่าจะสู้ผมยาก แต่มันย่ำผมผมโดนผมก็ตายนะ อย่าห้าว อย่าห้าว แค่นั้นแหละ ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน มีเพื่อนๆขอผมมานานละ Eland'orr นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่น ไม่ได้ทำคลิปนะ คือคลิปมันเยอะอะ เออ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากพูดมานานแล้ว ไอ้เหี้ยเว็บพนันนะ ที่แม่งมาคอมเมนต์ในใต้คลิปผมเนี่ย คือเหี้ยจ้างกูก็ไม่จ้างมาโปรโมทฟรีอีกนะพวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> แต่จ้างผมก็ไม่เอานะ ผมไม่รับนะครับ เออ อันนี้พูดเอาหล่อไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวหลังไมค์ว่ากันอีกที <laughs> ช่วงนี้ร้อนเงินได้ไอ้เหี้ย มาดิ แล้วมันเห็นผมนะไอ้เฟนิกซ์อะ ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย นี่แหละ ชิบหายละ ชิบหายของจริงโอ้โหผีเสื้อมันบินวนไปทางนู้นน่ะ ผมน่าจะกด ulti ออกนะเมื่อกี้ไม่น่ากด skill สองเลย ตายฟรีเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับออกท้าตาซีซีดีกว่า เอาจริงละเอาจริงละกูเอาจริงละ กูเอาจริงละเพื่อนโหทีมมันเล่นกันนะ มีตัวซากตัวมันเนี่ยเอาบันนี่ฟิกแล้ว หวานพี่ดิ เอาบันนี่ตายไปแล้วด้วยโอ้ เอาเทได้ไหม เออเฮียต้องได้สักตัวละ โอ้โหเฟนิกซ์มันดันบนฟรีอ่ะทุกคน โอ้โหน่าจะต้องเสียป้อมบนนะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่า
กลางมีคนมาหรือเปล่า ผมไปดูบนให้ทีมนะ โอเคไม่เสียเว้ย เคลียร์กลางมาเลยนะครับทีม ก็ Eland'orr นี้ถ้าเล่นเป็นก็คือเก่งแหละเออส่วนตัวผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเซียนนะเวลากดโซโล่อะแต่ตอนนี้พอรู้วิธีการเดินเกมหรือวิธีการเล่นของมันจริงๆอะ มันเก่งนะเล่น Eland'orr นะครับเราผมแนะนำนะ ถ้าทีมเราเป็นแบบ offlane ใช่ไหมส่วนใหญ่ Eland'orr เขาจะปั๊ม offlane นะก็คือว่า ถ้าทีมเรามีแบบ skill แบบยีน่าหรือตัวอะไรที่มันแบบว่ามี skill แบบ โป้งป้างฝั่งศัตรูได้ทำ damage ได้เนี่ยผมแนะนำให้ไปปั๊ม offlane รัวๆไปเลยนะครับ แล้วก็แบบสองนาทีได้ป้อมเลยอะนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามตายตั้งแต่เราจบบนอย่างเงี้ย จบเลน off อย่างเงี้ยปุ๊บเราฆ่าเขาตายปุ๊บเราได้ป้อมเลยนะครับฟรีเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดู ผมแบบไม่ได้เล่น Eland'orr นานมากนะครับแต่ก็จะเน้น skill สองไปเหมือนเดิมนะครับก็เพื่อ last shot นะครับเออเพื่อความเพื่อความรวยนั่นแหละนะครับ เล่นได้ไหมทีม โอ้หมายทีมมาดีเฟนิกโอ้โหเฟนิกกิ้งมาละ เอาโยกโยกเฮ้ย โอ้โหชิบหาย โอ้ ซวยเออ แล้วกูแตกจริงไงไอ้น้อง เล่นได้ไหมอะ ไล่ดิพอเล่นตัวเดียว เดินชนเลยเพื่อน แจ๋วรอร้านอย่างเดียวนะครับ ดูเชิงนี่ไงเอาตายดิงี้ยิงฟรี เชี่ย เห็นกูไหมเนี่ยฮีล่า ฮีล่ามาแล้วฮีล่ามาแล้วโอ้ แล้วแม่งเสือกโดดใส่ผมไง โอ้โหแล้วมันไม่ตายด้วย ถ้าเมื่อกี้มันไม่โดดย่ำผมนะ สวยเลยนะครับแต่ตอนนี้คือล้อเลี้ยวผมแบบ ดัน wave เลนล่างโอเคอยู่ถือว่าสวยอยู่นะแต่จริงๆมันควรแยกหรือผมควรแยกวะแล้วมาให้มันมา fight กับทีมเนี่ยงงวะกู ขอดมยาดมไปเอ้ยมาอีกแล้ว กูขอเหอะ เอ้ยเกือบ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  ได้เทนอยู่นะครับ มาดี นี่ครับกดธนูยิงไกลแม่งเลยยิงใกล้ๆแต่กดยิงไกลมาดิตัวไหนจะมาอีกอะวิ่งไล่เลยครับล่าดิคีล่าอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ย่ามูทีดิ ฮัลโหล ไม่กล้านะโคตรติ๋มมาดิ โอ้โห แม่งตีโคตรไวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะอาจจะทำคลิป Eland'orr บ่อยๆนะ ผมว่าเล่นแล้วมันติดมือดีนะช่วงนี้ ปิดฟอร์เรนได้นะ อ่าดูเดี๋ยวดู skill สองนะครับว่า skill สองเรามีไว้ทำอะไรนะ เดี๋ยวรอรอ ขอยิงสองเม็ดกันแล้วกัน เออ ไม่ต้อง skill สองเท่านั้น แม่งโดนกูพุ่งยิง ยังไง อันนี้คือ step กอเขาเล่นกันนะครับ เออ โมมากคนดูหายหมดแล้ว ตอนนี้พอโมเกินนะครับ เนี่ย นี่ถ้าเรารู้ว่า อ่า ผีเสื้อ skill สองมันจะโผล่ทางไหนนะ เราจะถือว่าช่ำนะครับสำหรับ Eland'orr อันนี้ส่วนตัวผมนะ โคตรตึงเลยเฮีย Eland'orr กูจะได้เฉิดฉายซะหน่อย แม่งเป็นเกมตึงไง เอ้า โอ้ฟอร์เรน ฟอร์เรนสาย damage อ่ะ มาเปิดอย่างนี้ได้ไง เฮ้ย เคียวก็ไม่ออก รั่วละ ฟอร์เรนถ้าเล่นสาย damage ไม่ต้องมีเคียวนะ ไม่มีเคียวแม่งก็แบบเข้ามาไม่ถึงตัวนะครับ อย่างน้อยมีเคียวอ่ะ แปะได้ตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะ เอ้ย ดูเชิง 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 เอาตัวหลังฮะ อ่าบอนนี่ฟิกครับ ตายฟรี มาดิ มาดิครับผม มาดิ ยิงฟรี ยิงฟรีสปอร์ต มาดิ มาดิ เฮ้ย ยิงกูไม่ถึงไอ้เหี้ย เจอ เอ้า ไอ้ทีมกูตายห่าวกันหมดเลยเหรอเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โหเมื่อกี้ยังสวยเลยนะ โอ้โห ถ้าทีมผม ถ้าฝั่งเขาแล้วผมล้วงไม่ได้สามตัวเมื่อกี้นะ ผมว่าอาจจะโดน dark แล้วก็แบบเกือบจบบ้านได้หรือไม่ก็จบบ้านเลยอ่ะ เพราะเหลืออ่าเราเรียกตัวเดียวเองนะครับทีมผม เออ โอ้โห ถือว่าโชคดีนะเนี่ย ถือว่าฟุก <laughs> เกือบแพ้ เฮ้ย เฮ้ย แห่มาดิ กูพอจะรู้เชิงอยู่บ้างแหละน้อง ไอ้อะไรอ่ะ เอาหูแปะโดนด้วย โดนมันแทงไม่ได้นะครับ ตายนะ เฮ้ย มันสาย full damage อะไอ้ฟอร์เรนอะ มันสู้ลำบากตรงนี้แหละนะครับ โอเค โห แต่โชคดีจริงๆนะ ที่ผมแบบเก็บสามอะ ไม่งั้นผมแพ้เลยนะเนี่ย เข้าใจปะมันเพราะทีมผมเหลือเราเลี้ยวตัวเดียวกับผมสองตัวเนี่ย แล้วฝั่งนู้นเหลือเทนนะ ถ้าผมไม่ได้เก็บไอ้สามตัว damage ไปนะ บันเทิง โอเค น่าจะได้นะครับ buff นี้ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเคลียร์บนด้วยนะ เล่นบนมันดันเอาคนก่อนได้ปะเอา dark เลยแล้วกัน เบิร์ดเลย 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 คีล่ามาไอ้เหี้ยเกือบแล้ว เกือบแล้ว มาดิ กูยิงฟรีอยู่ ยิงฟรีของจริง มาดิครับ ยิงฟรีของจริง แม่ง เอ้ย บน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  โอ้โห แม่งทั้งกิ้ง ทั้งฟิกนะครับ กูตามไม่ถูกแล้วเนี่ย โอ้โห เสียป้อมบนฟรีว่ะ ให้เราเลี้ยวกลับไปกันแล้วกัน ไอ้นี่เขาชอบแยกด้วยนะ เออ โอเค ให้มันไปแล้วผมไปดันบ้านดีกว่า มา ขอโชว์หน่อยดิ น้อง โอ้โห ชิบหายแล้วเลยอยู่มาสองคนเดียวเนี่ย เอามาดิ มา ชิบหายละ ขอตัวนึง โอเค ไม่ได้สับของไว้ มา มา อื้อหือ สวย โอ้โห โชคดีไปนะ เออ เมื่อกี้ผมกะจะยิงเฟนิกซ์เว้ย แต่ฟอร์เรนมันดันเลือดน้อยนะครับ มันก็เลยไป ล็อกฟอร์เรนนะ เออ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาสองตัวนะ คุ้มอยู่ เออ เอาดี ทำ wave ไปก่อนอะ ฟอร์เรนมันหายนะ ต้อง เอ้ย โอ้โห เหี้ย โอ้โห แม่งโคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ย ไม่น่าสงสัยเลยว่ะ มา กูมีเคียวฟอร์เรนแทงกูไม่แตกอะ ซื้อเคียวรอเลย เอ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น เล่นได้ไหมครับ โอ้ คีปกลางไม่มีคนทำเลนเลย ถ้าผมมาทำเลนไม่จะต้องบวกกันแน่นอน กูดูทรงละ อืม ตายจริงด้วย แล้วกูจะได้จบบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ย ถามจริง เฮ้ย วันนี้ฟิก เอ้า เอาดิ ขอเทนตัวหนึ่ง โอเค โอ้โห ไม่คุ้มเลย ไอคีราได้ปะ กูตาย โอ้โห แม่งสับของมา อือหือ ไม่ อือหือ มีเคียวทุกตัวเชี่ย ได้เชิญนะ หาจังหวะ หาเหลี่ยมยิงฟรีอยู่นะครับผมอะ ต้องให้มันเล่นกันข้างหน้านะครับ แล้วเราก็ไปรอหลอยข้างหลังนะ เออ เล่นชิวๆไป ดาร์กเกิดอะ เบิร์ดได้ไหม ผมว่าเอาคนก่อนดีกว่า ตอนนี้น่าจะพลาดไม่ได้ละ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขา ฝั่งเราเริ่มจะไม่ค่อยไหวอะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ค่อยๆเล่นดีกว่านะ เวฟบนทำไม มันเล่นได้ปะวะ เฮ้ย ใจเย็นดี ปิดคีร่าได้ไหม โอ้โห ฟาเรนอยู่นี่ไง เอามาดิ ตัวไหนก็ได้นะ จริงๆอะ ถ้าได้สักตัวหนึ่งคุ้มเลย ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ย มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของโคตรฟูนะ จริงๆผมแบบขึ้นดาบแดงก็ได้นะ แต่ว่ากลัวฟอร์เรนมันแทงอ่ะ มันแทงสองทีตายอ่ะ สาย damage อ่ะ มันแรงเกิน เอาดิ เอาดิ ตาย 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 โอ้โห ตีดักได้ไหมอะ คีร่ามแยกไปดันบนด้วย ชิบหายละ ต้องเอาให้ได้อะ ถ้าได้บัฟก็ คีร่าดันบน คีร่าดันบน ผมกลับบ้านดันบนนะ ผมกลับบ้านกลับบ้าน เพื่อนเล่นไป เพื่อน ไม่ไหวก็ถอยครับ อืม แม่งเอาสองป้อมว่ะ อ้าว ยังไง เออ ทีมกูสวย สวยทีม โอเค ทีมกูไหวเอาดิเฮีย โอ้แต่ผมว่าถ้าคีร่ามันทำ wave บนแทนที่จะมาตีป้อมกลางนะ ผมว่ามันจบบ้านได้แล้วเนี่ย โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรครับ โอเค เฮ้ย ได้ได้ปะ ไม่ได้ถอยเลยนะ เฮ้ย เอาดิเฮียเพื่อนกูเอาให้อ่ะ เอาดิ เอาดิ จบเกมดิอย่างงี้ ดูเมียเพื่อนกูเอาให้อ่ะ เอาดิ โอ้โห ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรครับ คลิปกูเยอะ คลิป เออ เออ โอเคครับผมก็จบเกมที่เรียบร้อยครับผมกับ Eland'orr นะ Eland'orr หัดลำ หัดวิบวับนะครับผมเออ ก็ในแรงสามสิบกว่าดาวนะ ก็ค่อนข้างจะ เทพอยู่นะครับ พอสมควรนะ <laughs> ชอบช็อตที่ผมยิงสามมากกว่านะ เพราะว่าแบบ ยิงฟรีจัดเลยนะครับ แบบถือว่าช็อตนั้นนะจริงๆผมแบบแพ้แล้วนะ ถ้าผมเก็บสามไม่ได้นี่ผมว่าผมน่าจะแพ้นะครับ โอ้โห ไม่ได้ เอ็ม วี พี เออ โอเค อย่างน้อยเพื่อนกูได้วะ เพื่อนกูได้ก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับ โอ้โห แล้วดูผมกับเพื่อนผม เฮียเพื่อนกูรู้เมีย เออ โจ๊กเกอร์ก็เล่นดีนะครับ แต่ลอเรียวแม่ง แม่คือแม่งเอามาสู้ฟอร์เรนอย่างเดียวอะ แล้วแม่งก็แบบ แยกทำ wave อย่างเงี้ย ตัวมันต้อง fight ป่าวะ มันจะมาแยกทำ wave เพื่อ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันไปละบาย